ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP รวมไปถึงลาวสตาร์ งวดประจำวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 มาแล้วจ้ะ action สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับก็สวัสดีนะฮะ สวัสดีกับวันปีใหม่กันแล้ว ส่งท้ายปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่นะครับวันที่ 1 มกราคม ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับทำสิ่งใดจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับ หลายๆท่านนะฮะก็คงจัดเลี้ยงฉลองนะครับงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าบางท่านก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนเล็กน้อยนะบางท่านก็ พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ New Normal ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมสวมแมสตลอดนะครับออกจากบ้าน แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ ก็หลายๆจังหวัดเนาะ หลายๆจังหวัดก็ต้องป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับอย่างตัวผมเอง ผมอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะฮะ ก็จะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้อยู่บ้านมา13วันแล้ว13วันแล้วท่านผู้ชม ก็ถือว่านานแล้ว <laughs> ไม่ได้ออกไปทำงานเลยนะครับก็ไม่มีงานไม่ได้งานทำเลยนะฮะจริงๆต้องไปทำงานทุกวันเหมือนกันนะฮะ แต่ถามว่าก็ยังไม่เบื่อนะพอได้คุยกับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนี่แบบคงจะเบื่อแบบเบื่อหน้าดูครับท่านผู้ชม เบื่อมาก แต่ ได้คุยกับท่านผู้ชมก็รู้สึกสบายใจครับรู้สึกมีความสุขครับมีอะไรก็ทำไปนะฮะ ก็มาทำคลิปพูดคุยกับพี่ๆท่านผู้ชมทุกวันเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามกันไว้ครับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขหรือว่าน้องบูมนะฮะ ท่านใดอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะจ๊ะ เมื่อคืนก็สังสรรค์น่าจะดึกดื่นนะฮะรอเขาดาวเนาะ รอเขาดาวเที่ยงคืนผมก็นอนรอเขาดาวเที่ยงคืนนะ <laughs> โอ้นอนรอเขาดาวผู้จุดตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้โหท่านผู้ชม ได้ฟังเสียงก็รู้สึกมีความสุขแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์กันเลยครับสำหรับฮานอยปกติ 18:30 น.นะฮะ 05002 จากการวิเคราะห์เนี่ยผมหลุดครับเมื่อวานนะฮะ แล้วก็ อะไรกันต่อครับ ฮานอยพิเศษฮะ 17:30 น.ครับ 99684 ครับจากการวิเคราะห์เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม หลุดฮะ ต่อมาครับเรามาดู ข้อมูลอื่นกันต่อฮะได้แก่อะไรครับ ฮานอย VIP ครับ 19:30 น.นะครับออก14458จากการวิเคราะห์ท่านผู้ชม เมื่อวาน ยังพอได้นะ วิ่งรูท4ครับ มาเจาะ44ด้วย นี่ท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างท่านใดได้ติดตามแล้วก็รับชมกันไหมฮะ ตื่นแต่เช้าง่วงนอนเหมือนกัน ตื่นมาก็8 โมงกว่า <laughs> เมื่อคืนเขาดาวก็เที่ยงคืนนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะฮะสำหรับชุดฮานอย VIP นะครับ ต่อมาครับเรามาดูผลลาวสตาร์ครับ60733นี่ครับ จากการวิเคราะห์ไป ก็ มาวิ่งรูทศูนย์นะฮะ เจาะพลาดอาจจะขออภัยด้วยนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็ยังดีครับท่านผู้ชม อ่ะสำหรับลาวสตาร์เนาะ มาครับเรามาดูการวิเคราะห์วันนี้กันเลยนะฮะ มาครับ อ่ะลาวสตาร์นะฮะออก60733ครับ60733มาวิ่งรูทศูนย์นะฮะ วันนี้วันที่1ครับ มกราคม2564นะฮะอย่าลืมนะครับ2564แล้วนะ ผมบอกตัวผมเองว่าอย่าลืม <laughs> ลาวสตาร์นะครับ ออกรอบเวลา 15:30 น.นะฮะ ลาวสตาร์จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า1นะครับแล้วก็2นะมีโอกาสมานะฮะ17 12 16ครับ28 23 24ครับ แล้วก็19 18ครับ3ตัวนะฮะ017ครับ012 016หลักร้อยนะครับให้0นะฮะตัวเด่นให้1การวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับเรามารับชมอะไรกันต่อนะฮะก็จะเป็นฮานอย VIP ครับ ฮานอย VIP นะฮะท่านผู้ชมออก14458ครับ14458ครับ จากการวิเคราะห์ให้4นะฮะ มา44ด้วยนะครับตรงๆกันไปเลย วันที่1มกราคมฮะ2564ฮานอย VIP ครับ จากการวิเคราะห์ ออกรอบเวลา 19:30 น.นะครับ ผมว่าฮานอย VIP มี5กับ6นะฮะ 5 4 5 6 5 3 6 7 6 4 6 3 5 7 6 9 3ตัวนะครับ9 5 4 9 5 6 9 5 3หลักร้อยให้9ตัวเด่นให้5นะครับ การวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วจ้ะ ต่อมานะครับเรามารับชมอะไรกันต่อฮะผ่านไป2การวิเคราะห์กันแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฮานอยพิเศษครับ99684นะฮะ99684จากการวิเคราะห์หลุดครับ วันที่1มกราคมนะฮะ2564นะครับเรามาเริ่มต้น ปีใหม่กันนะฮะ อ่ะฮานอยพิเศษครับ 17:30 น.นะครับ ฮานอยพิเศษนะฮะจากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า3ครับ39 38 37 32 34 35ครับ แล้วก็95 94ครับ3ตัวนะฮะ6 3 9 6 3 8 6 3 7หลักร้อยให้6นะครับตัวเด่นให้3นะฮะการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับ อ่ะชุดสุดท้ายฮะ จะเป็น ฮานอยปกตินะฮะ งวดที่แล้วออก05002ครับ05002จากการวิเคราะห์หลุดครับ เรามาแก้มือกันนะครับวันที่1มกราคมนะฮะ2564ฮานอยปกติครับ 18:30 น.นะครับ ฮานอยปกติผมคิดว่า2นะฮะน่าจะต้องมีไม้เห็นนะครับชุดแรกครับ25 21 28ครับ14 19 15ครับ แล้วก็22 10ครับ อ่ะมีอะไรกันบ้างครับ325ครับ321 328หลักร้อยให้3นะครับตัวเด่นให้2นะฮะการวิเคราะห์ฮานอย ปกติก็จบแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับในการเริ่มต้นปีใหม่นะฮะ